ได้ไหมได้ไหม
ได้จ้า
จ้ะ อ่ะอัปเดตนิดนึงเกสตอนนี้ได้ข่าวว่าเรียนเป็นหมอเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ ไม่ค่ะตอนนี้เรียนที่เรียนเนี่ยเป็นเรียนศาสตร์ anti aging ค่ะ เป็นแบบเป็นศาสตร์ชะลอวัยที่ที่ ยากมาก ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้ ใช่
อยู่ดีๆจากดารากลายมาเป็น เรียนทางด้านนี้ได้ยังไงเอ่ย
มันเป็นความชอบแหละค่ะ เวลาที่เราแบบถ่ายฟีดเราเจอเรื่องพวกนี้ อัลกอริทึมก็จะจับเนอะว่าเราชอบเรื่องพวกนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะ ได้ยินแต่เรื่องพวกนี้แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะแบบอยากจะรู้จริง ฉันอยากจะปากดีให้มันถึงที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จริงเนี่ยเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคคนดูเขาฉลาด เพราะฉะนั้นเราต้องแบบทำคอนเทนต์คือพอเราทำคอนเทนต์แล้วก็ควรที่จะทำคอนเทนต์ให้มันรู้ลึกรู้จริงควรจะให้ให้สิ่งดีๆที่แบบเป็นเรื่องจริงเป็น fact จริงๆที่แบบลงลึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะลองเรียนตรงนี้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจากแต่ก่อนที่ก็ดูแลตัวเองมาระดับหนึ่งสวยขาวมาตลอดพอได้มาเรียนศาสตร์นี้แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะความรู้จากเดิมๆที่เราเคยมี
ก็เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะที่คิดว่าตัวเองเคยดูแลตัวเองดีแล้วอ่ะมันก็มีอะไรที่เราแบบ ผิดแล้วก็มองข้ามไปเยอะมากๆจริงๆแล้วอ่ะมันมันเป็นเรื่องอะไรรอบตัวที่เราแบบ เรามองข้ามไปแต่จริงๆแล้วมันมีความสำคัญมากๆแล้วมันก็ส่งผลทุกวันจะดีแค่ไหนถ้าเราเรียนไปแล้วได้ใช้จริงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากจะได้ทำคอนเทนต์หรือว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเป้าหมายในการเรียนอ่ะก็คืออยากที่จะทำ product ออกมาหรืออยากที่จะแบบทำ wellness ของตัวเองเพราะเป็นคนชอบด้านนี้แต่เราไม่ได้มีความรู้ลึกรู้จริงเพราะว่าไม่ได้เรียนสายวิทย์มาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองลองไหมที่จะแบบลองมาเรียนตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยแต่ ผลปรากฏก็คือยากกว่าที่คิดไว้เยอะมากจากตอนแรกที่แบบมั่นใจมั่นหน้าว่าฉันทำได้นะฉันก็รู้ประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือทำให้รู้แล้วว่าความรู้ที่เรารู้อะ เล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับโลกของความจริงจริงอะไรเงี้ย
ค่ะสวยเซ็กซี่ขึ้นก็เลยพร้อมที่จะแบบมีภาพเซ็กซี่โชว์สโนว์บอร์ดไอเล่นน้ำเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ การเล่นบอร์ดเก็ตเล่นมาหลายปีเล่นมาเล่นมาสามสามปีแล้วค่ะไม่ไม่ได้เพิ่งเล่นเพียงแต่ว่าพอเรียนอ่ะมันก็ไม่ไม่มีโอกาสได้ไปแต่พอตอนนี้อ่ะได้มีโอกาสที่แบบเบรกบ้างอะไรเงี้ยก็ได้ไปเล่นประมาณนั้น
ฮามาก การถ่ายรูปที่ลงมามันคือฮามากนะคนบอกว่าเซ็กซี่มาก
อาจจะเป็นการมีน้ำโดนตัวหรือเปล่าแต่มันจะเป็นแนวสปอร์ตมากกว่าค่ะเพราะว่าเป็นเป็นแบบเป็นแบบเป็น feel เล่นเล่น surf อะไรเงี้ย
อืมเป็นไงบ้างกระแสที่ว่าเอ้ยพอเอามาลงในโซเชียลแล้วคนแบบอุ้ย
อ๋ออาจจะหายจากการลงชุดว่ายน้ำไปนานมั้งอืมใช่เพราะลงแต่แบบเรียนลงแต่ทำงานลงแต่ว่าเราไปทำงานอะไรคอนเทนต์อะไรงานผิวงานสุขภาพงาน beauty แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นอืม
อืมพอสุขภาพเราดีเราก็เลยมั่นใจไปเ
เรื่องความมั่นใจเรามั่นใจมานานแล้วค่ะไม่เกี่ยวกับการเรียน
อื
<laughs> เรามั่นใจมาก่อนอยู่แล้ว
ม
<laughs> ก่อนที่จะมาเรียนอีกอะไรเงี้ยพอยิ่งเรียนก็ยิ่งมั่นใจขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็ต้องนั่งลงก่อนแบบหนึ่ง
อืมหลายคนบอกว่ารอความเซ็กซี่ของเกรซเรื่อยๆนะคะ
ไม่ขนาดนั้นนะ
อืม
เฉยๆค่ะ
ค่ะอ่ะอัปเดตงานนิดนึงตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ผลงานเหรอคะตอนนี้ก็คือเน้นออนไลน์เป็นหลักแล้วก็ละครน่าจะได้ดูเป็นปีหน้าเลยเป็นกลางปีหน้าเลยอะไรเงี้ย
อืมความรักล่ะ
เรื่อยๆสบายๆชิล
อ่ะถามถึงเพื่อนหน่อยเพื่อนเปิดตัวว่ามีแฟนเป็นไอ้ยมีคนคุยด้วยเป็นผู้หญิง
ๆค่ะ
เรื่องนี้เรารับรู้ไหม
คือเห็นเขาได้ไปกินข้าวก็มีโอกาสได้ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ก็ยังไม่ได้เกิดการพูดคุยหรือถามจริงจังว่าเฮ้ยคนนี้ใช่ไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ถามแต่ว่าก็ ก็ให้เป็นสิทธิ์ของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ยังเห็นแต่เห็นข่าวออกมาอยู่ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ซักไซไร้เรียงอะไรก็
อ๋อยังไม่ได้สืบ
ยังไม่ได้สืบแต่ก็ไม่ต้องสืบแล้วก็ชัดเจนชัดเจน
ส่วนตัวแอบตกใจไหมว่าเอ้ยเชียร์เปิดตัวละ
ไม่ตกใจเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันโลกมันเปิดกว้างอะค่ะแล้วก็ใครๆก็ สามารถที่จะรักกันได้อืมใช่
อืมแล้วเขามีมาปรึกษาเราไหมว่า
ไม่มีเขาไม่มีอะไรมาปรึกษาเราเขาก็เป็นสายมั่นของเขาอยู่แล้ว <laughs> ไม่ค่อยคุยกันเรื่องนี้นะอาจจะหมายถ้าเป็นแฟนคนเก่าของเขาอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีแบบมาปรึกษาบ้างอะไรเงี้ยแต่แต่พอเป็นความรักครั้งนี้เขาอาจจะแบบมั่นใจแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแต่แต่ตอนนั้นเราก็รู้แฟนเรื่องเรื่องแฟนเก่าเขาเราก็รู้ตอนที่เขาเป็นแฟนกันแล้วเขาไม่ค่อยเราไม่ค่อยปรึกษาเรื่องความรักกันนะคะ
อืม
ก็คิดว่าเขาเอาอยู่
ในฐานะเพื่อนไฟเขียว
เออ ก็ต้องเขียวอยู่แล้วหลายเขียวเลยสุดๆไปเลย
อืมเห็นเพื่อนมีความสุขก็โอเค
ใช่อะไรที่มีความสุขทำไปเลยค่ะถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วมันเป็นความสุขเราอะคนเราต้องมีความรักค่ะแต่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีแฟนนะแต่หมายถึงว่าเราก็จำเป็นจะต้องมีความรักมีความรักก็ไม่ได้ทำร้ายใคร
อืม
กับใครก็มีความรักไปเลยไม่เป็นไร
อืมตัวเกรซเองด้วย
ใช่
อะไรมีความสุขก็ทำ
มีความสุขก็ทำเอออะไรไม่มีความสุขก็ทำ <laughs> ก็ทำอยู่ก็ทำไป
โอเคค่ะ
โอเคค่ะค่ะ
มาใครรูปนิดนึง
น่าจะ